ใช้ตะแกรงรองแล้วก็เทออกให้สะเด็ดน้ำอย่างนี้นะคะ จะไปหุงเตาฟืนเตาถ่านกันนะคะ ว่าหุงออกมาแล้วน่ากินขนาดไหน หุงเตาถ่านแล้วมันจะหอม ข้าวมันจะนุ่มนะคะ เราจะไปหุงกัน เราจะไปใส่น้ำกันแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำหุงข้าวปกตินะคะ ใส่ลงไปนะคะ เราใช้หนึ่งข้อ นี่บ้านนี้มีใช้วัดอย่างนี้หนึ่งข้อนิ้วสองข้อนิ้วให้มันได้น้ำสองข้อนิ้วอย่างนี้นะคะ และขึ้นอยู่กับข้าวบ้านใครอ่อนนิ่มนะคะ แต่อันนี้ชินหุงแบบนี้นะคะ บ้านแต่ละคนทำไม่เหมือนกัน มันถ้ามันมีหม้อไฟฟ้ามันก็มีขีดบอก แต่อันนี้ก็ใช้จิ้มจึ๊ก บางทีก็ไม่ได้จิ้มหรอกใช้กะสาวัดสายตาเอา ก็ความชินเนาะ เราจะไป หุงกันที่เตาฟืนแล้วนะคะ ก่อไฟ ให้ลุกอย่างนี้ไว้เลยนะคะวันนี้มันเป็นถ่านก็ได้ เป็นฟืนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ เราจะนำหม้อมาตั้งแล้วนะคะ เราจะนำหม้อเอาไม่ได้ใส่กันตะแกรง เดี๋ยวเราใส่ไอ้กระทะกันดำก่อน ถ้าไม่ใส่ก็ได้ หม้อมันก็จะดำ ถ้าใส่แล้วกันไม่ให้ข้างๆมันดำ มันดำเฉพาะตูด มันขี้เกียจขัดเยอะ เราก็ตั้งหม้อลงไปนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ รอให้น้ำเดือด เราจะหุงแบบไม่ต้องเทน้ำนะคะ ตั้งไว้นะคะ รอดูนะคะ เราจะไม่เทน้ำ พอมันเดือดน้ำใกล้แห้ง แล้วก็ค่อยเบาฟืนเบาไฟ ถ้าหุงแบบเนี้ย แบบบ้านนอก หุงเตาฟืน ข้าวมันจะหอมนุ่มนิ่มนะ อุ้ยอุ้ยรวมรวมรวมลูก ว่าใส่ปากน้อง โอ้แห้งแล้ว
นี่มาเลยปะ
นี่นะคะ น้ำแห้งแล้วนะคะ ไม่ต้องเทน้ำ เดี๋ยวเราจะเอาไฟออกนะคะ อังไฟอ่อนๆไว้นะคะ
นี่ไม่เอาขี้เถ้ากบมาก็ได้มิง เถ้ากบมาก็ได้นะ
ไฟมันเยอะอยู่ ไม่มีอะไร
เดี๋ยวให้บอก
มันเป็นผล เสร็จแล้วนะคะ ข้าวหุง เตาถ่านของเรานะคะ หน้าตาก็น่ากินนะคะ หอมละมุนนะคะข้าวสวยร้อนๆกับแกงราดข้าวนะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ หอมนุ่มนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แม่บ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วลูกสาวร้องละ